สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง FragrancePhilia นะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมก็ต้อง Happy Valentine's Day นะครับ แล้วก็สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะครับ กับคุณผู้ชมนะครับ ทุกท่านที่รับชมช่องของผมอยู่นะครับ ก็ EP นี้นะครับ ผมก็จะมารีวิวน้ำหอมนะครับ น้ำหอมวันนี้นะครับที่จะมารีวิวเนี่ยก็เป็นน้ำหอมที่มีความเกี่ยวข้องกับวันวาเลนไทน์ด้วยนะครับ คือเป็นน้ำหอมที่เกี่ยวข้องกับความรักเนาะ เกี่ยวข้องกับความเป็นดอกกุหลาบนะครับ น้ำหอมกลิ่นนี้นะครับก็เป็นแบรนด์ที่ผมรู้สึกว่าคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะไม่รู้จักกันสักเท่าไหร่เนาะ คือหลักๆแล้วเนี่ยแบรนด์นี้เนี่ยเขาจะทำเป็นจิวเวลรี่นะครับ แต่เขาก็ทำตัวน้ำหอมด้วยนะ น้ำหอมที่จะมารีวิวในวันนี้นะครับ นั่นก็คือตัวนี้เลยนะครับ ของแบรนด์ Mauboussin นะครับ ชื่อกลิ่นว่า Promise Me Eau de Parfum นะครับ น้ำหอมตัวนี้นะครับเป็นน้ำหอมของคุณผู้หญิงนะ คือน้ำหอมตัวนี้เนี่ยผมชอบอยู่อย่างหนึ่งคือผมชอบขวดเขามากเลยนะครับ คือขวดเขาเนี่ยออกมาในรูปแบบของแม่กุญแจนะครับ คือเป็นแม่กุญแจแบบสีทองนะครับ แล้วก็เป็นกุญแจที่แบบไม่ใช่เป็นกุญแจที่ใช้ลูกกุญแจไขเป็นกุญแจที่ล็อกด้วยรหัสนะครับ เหมือนพวกกุญแจแบบกุญแจล็อกเกอร์ แล้วก็กุญแจกระเป๋าเดินทางนะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเขามีแบบคล้ายๆเหมือนตัวหมุนนะครับ คล้ายๆกับถ้าเป็นกุญแจจริงๆอาจจะเป็นเหมือนตัวเลขเนาะ แล้วก็หมุนมันก็จะมีตัวเลขล็อกนะครับ ก็น้ำหอมตัวนี้นะครับ คือผมรู้สึกว่ามีความคล้ายกับน้ำหอมของโคลเอนะ ที่ชื่อกลิ่นว่า Love Story นะครับ ตัว Love Story ตัวนั้นเนี่ยก็ออกแบบมาในรูปของแม่กุญแจเหมือนกัน แต่ว่าตัวโคลเอตัวนั้นน่ะแว็บแรกเลยที่ผมมองเนี่ยผมไม่ได้นึกถึงแม่กุญแจเลยนะ ผมจะมองเขาเป็นเหมือนกับคล้ายๆกับทรงของพวกเหมือนตะกร้าหรือกระเช้าทรงสูงๆนะครับ เพราะว่าเขาจะมีคล้ายๆกับเป็นเหมือนเป็นซี่ๆเนาะ แล้วก็จะมีโบผูกด้วยนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะดูเหมือนเป็นแม่กุญแจมากกว่าด้วยนะ แม่กุญแจเนี่ยเป็นเหมือนตัวที่คล้องนะครับ คนสองคนเอาไว้ด้วยกันนะครับ ก็คือในฝรั่งเศสเนี่ยหรือว่าในกรุงปารีสเนี่ยเขาจะมีสะพานอยู่สะพานหนึ่งนะ ผมจำไม่ได้แล้วแหละว่าชื่อสะพานอะไร แต่คือถ้าย้อนไปดูในคลิปของ Chloe Love Story เนี่ยผมมีบอกเอาไว้นะครับ สะพานนั้นจะเป็นสะพานที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนาะเวลาเขามาเที่ยวที่ปารีสเนี่ยครับเขาจะเอากุญแจเนี่ยมาคล้องไว้ที่ราวสะพานนั้นนะครับ ซึ่งผมรู้สึกว่าที่เกาหลีเองเนี่ยไม่รู้ว่าที่เกาะเชจูหรือที่ไหนก็มีอารมณ์ประมาณนี้อยู่เหมือนกันเนาะที่คู่รักจะเอาแบบกุญแจไปคล้องไว้บนราวสะพานนะครับ ก็น้ำหอมตัวนี้นะครับ ในข้อมูลเนี่ยบอกเอาไว้ว่าเปิดตัวตั้งแต่ปี 2015 นะครับ Perfumer นะครับก็คือคุณ Karin Dubreuil-Sereni ส่วนในโน้ตนะครับก็มีไม่ได้เยอะนะครับ Top note จะมี Sicilian Mandarin นะครับก็คือเป็นส้มแมนดารินจากทางอิตาลีนะครับ ส่วน Middle Note นะครับตัวนี้มี Rose เนาะคือกุหลาบ แล้วก็มี White Heliotrope นะครับ ส่วน Base Note นะครับตัวนี้จะมี Patchouli แค่ตัวเดียวเลยนะ ผมชอบแพ็กเกจเขามากเลยนะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยตรงที่บอกว่าคล้ายๆกับเป็นเหมือนรหัสเวลาเราหมุนเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่าเหมือนมันมีคล้ายๆกับเหมือนเป็นเพชรเม็ดเล็กๆอ่ะ ดูสวยดีนะ คือคิดว่าน่าจะเป็นแบบอารมณ์เหมือนกากเพชรนั่นแหละครับ อาจจะไม่ใช่เพชรจริงหรอก เพราะว่า ราคาก็มันก็ไม่ได้แพงอะไรมากอะนะครับ กลิ่นฟุ้งกระจายดีเลยนะครับ แล้วก็เป็นกลิ่นที่อวนมากเลย กลิ่นที่นำขึ้นมาเลยคือกลิ่นของ Patchouli ใน Base Note นะครับ ตัวนี้กลิ่น Patchouli ถือว่าหนักเลยนะ แล้วก็เป็นกลิ่นที่เข้มนะครับ คือดูน้ำมันออกแนวแบบสีใสๆแต่กลิ่นมันเข้มมากเลยนะ Patchouli เนี่ยคือ ถามว่ามันหอมไหมคือมันหอมนะ มันทำให้กลิ่นน้ำหอมเนี่ยดูมีความหรูหรานะครับ ดูมีความแพง แต่บางทีเนี่ย Patchouli เนี่ยมันก็เป็นเหมือนดาบสองคมเหมือนกันนะ คือถ้า blend มาดี blend มาแบบกลิ่นแบบไม่ได้แรงมากนะครับ เวลามันมาอยู่ในน้ำหอมเนี่ยกลิ่นมันจะให้ความรู้สึกแบบกลิ่นเย็นๆ ดูอารมณ์แบบมีความ fresh เบาๆ มันจะทำให้น้ำหอมเนี่ยดูหอมขึ้น แต่ถ้า blend มาหนักๆเกินไปเนี่ยกลิ่นมันจะออกแนวแบบเหมือนกลิ่นยาๆครับ จะเป็นกลิ่นแบบ ออกแนวแบบ earthy นะ มีความ กลิ่นแบบ ดูเป็นกลิ่นที่ดูอึมครึมอ่ะ มีความแบบดูมืดๆนะครับ มีความ dark ซึ่งตัวนี้ถือว่าเป็นกลิ่นที่เข้ม แต่คือฉีดครั้งแรกปุ๊บแล้วดมเนี่ย กลิ่นจะดูเป็นกลิ่นแบบกลิ่นที่หนักไปหน่อย แต่พอทิ้งระยะไว้สักพักหนึ่งพอกลิ่นมัน dry down ลงไปเนี่ย มันโอเคขึ้นนะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยโอเค ผมจะได้กลิ่นของความเป็นกุหลาบนะครับ เป็นกุหลาบที่ ผมรู้สึกว่า ออกไปในทางแบบเหมือนกุหลาบแบบแก่ๆหน่อยนะครับ เหมือนพวกโอโรสนะครับ เป็นกุหลาบแบบสีส้มอมชมพูเบาๆอะไรประมาณนี้ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะมีอารมณ์คล้ายๆกับกลิ่นของความเป็น powdery ทิ้งท้ายไว้ตรงปลายกลิ่นด้วยนะครับ คือเป็นกลิ่นที่ผมรู้สึกว่าหอมนะ แต่คือแค่ช่วงแรกเนี่ย ใครที่รู้สึกว่ากลิ่นไวต่อกลิ่น patchouli เนี่ย คืออาจจะไม่ได้ชอบช่วงแรกสักเท่าไหร่ เพราะว่ากลิ่น patchouli มันหนักจนเกินไปนิดนึงนะครับ แต่คือพอทิ้งไว้สักพักเนี่ย มันโอเคขึ้นนะ มันเป็นกลิ่นที่ดูผู้ใหญ่นะครับ ตัวนี้คือผู้ใหญ่แบบอายุประมาณแบบ 20 ปลายๆหรือ 30 ขึ้นไปอะไรประมาณนี้ คือเป็นผู้ใหญ่วัยทำงานนะ คือกลิ่นของความเป็น ส้มแมนดารินในช่วง top note เนี่ย ตัวนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เด่นนะครับ ผมไม่ได้รู้สึกว่า มันมีกลิ่นแบบกลิ่นเปรี้ยวอะไรมากมายด้วย หลักๆเลยคือกลิ่นของ patchouli คือกลิ่นพิมเสนกับกลิ่นของกุหลาบ เป็นกลิ่นที่ผมรู้สึกว่าเหมาะกับใส่กลางคืนหน่อย คือถ้าใส่กลางวันเนี่ย ถามว่าได้ไหม คืออาจจะพอได้แต่ต้องเบาสเปรย์นะครับ แล้วก็แนะนำให้ใส่ในแบบ วันที่อากาศเย็นๆหรือในแบบฤดูหนาวอย่างเงี้ยได้ถ้าใส่กลางวันนะถ้าจะใส่กลางคืนก็คือใส่ได้เลยนะครับแบบใส่อากาศเย็นๆใส่ออกงานอย่างเงี้ยได้เลย แล้วก็กลิ่นเนี่ยก็อยู่ติดทนด้วยนะครับแบบประมาณแบบ 7-8 ชั่วโมงเนี่ยได้นะ คือ Patchouli เนี่ยกลิ่นมันทนอยู่แล้วนะครับ Patchouli เนี่ยฉีดเยอะเกินไปบางทีเนี่ย ก็รู้สึกแบบเวียนหัวได้เหมือนกันนะมันทำปฏิกิริยากับอากาศร้อนเนี่ยมันจะทำให้กลิ่นแบบดูอวนดูแบบดูฟุ้งกระจายแบบทำให้ คนรอบข้างเนี่ยรู้สึกว่ากลิ่นมันแรงจนเกินไปอะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับต้องระวังนิดนึง แต่โดยรวมหอมครับคือกลิ่นเข้มเลยนะ คือ character ของผู้หญิงที่ใช้กลิ่นนี้นะครับก็จะเป็นผู้หญิงแบบผู้หญิงวัยทำงานเนาะดูเป็นผู้หญิงที่แต่งตัวดีหน่อยนะครับ มีความหรูหราเบาๆแล้วก็ จะเป็นผู้หญิงที่อยู่ใกล้ใครแล้วก็จะทำให้แบบคนรอบข้างรู้สึกดีอ่ะ ทำให้คนแบบตกหลุมรักได้ง่ายหรือทำให้คนรอบข้างแบบรู้สึกชอบได้ง่ายอะไรประมาณนี้หอมดีนะครับตัวนี้ เพียงแค่แบบทิ้งระยะเวลาแค่ให้ Patchouli มันเบากลิ่นลงแป๊บหนึ่งเท่านั้นเองนะครับสำหรับตัวนี้นะถ้าคุณผู้ชมเนี่ยสนใจยังไงตัวนี้อาจจะต้องแบบลอง pre-order จากทางเว็บอะไรประมาณนี้เพราะว่า ผมไม่เคยเห็นแบรนด์นี้วางจำหน่ายในเคาน์เตอร์น้ำหอมในห้างนะครับแล้วก็ส่วนที่ช็อปเขาเองเนี่ย Mauboussin เขาก็ขายแต่จิวเวลรี่นะครับไม่ได้ขายน้ำหอมนะถือว่าเป็นกลิ่นน้ำหอมกลิ่นหนึ่งที่ก็เหมาะกับวาเลนไทน์เนาะ Promise Me ก็แบบประมาณว่าสัญญากับฉันอะไรประมาณนี้นะครับก็คือมันก็เข้ากับแพ็กเกจที่เป็นรูปกุญแจเนาะที่แบบเหมือนกับแบบคล้องคนสองคนเอาไว้ด้วยกันอะไรประมาณนี้นะครับที่จริงนะครับคลิปน้ำหอมวันวาเลนไทน์เนี่ยผมก็ลงไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับคุณผู้ชมก็น่าจะได้รับชมกันแล้วแหละเนาะ ส่วนวันนี้ก็คือมันตรงกับวันวาเลนไทน์พอดีนะครับผมก็เลยเอาน้ำหอมที่โอเคมีความเป็นกลิ่นของดอกกุหลาบนะครับมีแพ็กเกจมีชื่อที่เกี่ยวข้องกับความรักอะไรประมาณนี้เอามาทำรีวิวนะครับซึ่งตัวนี้ผมก็ยังไม่เคยทำรีวิวมาก่อนนะครับก็เอามาทำรีวิวเป็นครั้งแรกนะสำหรับคลิปนี้ โอเคครับก็ยังไงนะครับถ้าคุณผู้ชมท่านไหนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับสำหรับน้ำหอมมือสองนะครับถ้าคุณผู้ชมท่านไหนสนใจเนี่ยก็หลังจากดูคลิปรีวิวแล้วเนี่ยถ้าสนใจยังไงก็แอดไลน์ผมมาได้เลยนะครับทักมาได้นะโอเคครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมคงขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ